พอดีไฟดาวไลท์ขาดนะครับนู่น ไฟขาดหลายดวงเลย ดวงนู้นก็มี นะเดี๋ยวคุณหมูจะมาเปลี่ยนหลอดไฟกันนะ แต่ตอนนี้บันไดไม่รู้อยู่ไหนนะ <laughs> ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับนะเผื่อเป็นทางเลือกให้ใครได้เนาะ นะวิธีนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟแบบไม่ต้องปีนนะครับวิธีทำก็คือเอาขวดน้ำ700 มิลลิลิตรเนี่ยมาตัดแล้วก็ ผ่าให้มันสามารถขยายได้ นะผ่าให้มันสามารถขยายได้แล้วก็เอากาวสองหน้าบางมาแปะเพื่อให้มันมีความหนืดนะครับนะเสียบกับขาตั้งกล้องแล้วก็เอาไอ้เทปกาวพันให้มันแน่นนะเพราะว่าเวลาหมุนมันจะได้ไม่ตามนะครับนะมันจะได้หมุนได้เนาะอันนี้เป็นขาตั้งกล้องความยาวก็ประมาณ2 เมตรนะครับใช้ได้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้ไม้นะครับใช้ไม้จะปลอดภัยกว่าปึ๊บอันนี้ก็สวมเข้าไปเลย อ่ะหมุนออกมา นี่ครับถ้าเกิดมันแน่นแล้วมันจะหมุนไม่ได้นะครับแต่ถ้ายังหมุนได้อยู่เราก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแน่นนะครับ หลอดไฟไม่หล่นแน่นอน อีกหลอดนึงครับ